ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งกับการเล่น Build Battle นั่นเองนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานก็กลับมาในครั้งนี้นะครับเราได้ชวนพี่ไว้มาเล่นด้วยนั่นเองนะครับ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
สามนาทีพี่
โอ้โหสามนาที
มี
โครงยังไม่เสร็จเลย อันนี้คืออะไรคือชนกันแล้วเหรอ
ใช่
มือ
ต่อยกันแล้วพี่
มือพี่อันนิดเดียวเองมิก
อ๋อบึกบึนมาก่อนพี่
ไม่มีสเปซให้พี่เลยเหรอ โอ้โห
ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมได้ใช้แว่นออฟตัสอยู่นั่นเองนะครับผมอาจจะมาพูดบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมใช้แว่นตัวนี้จริงๆนั่นเองนะและเป็นแว่นที่ดีมากๆเลยที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยแล้วก็ผมก็ใช้แว่นตัวกลมๆแล้วก็แว่นรุ่น Zero ด้วยก็ใช้แยกกันเนื่องจากแว่นรุ่น Zero นั้นมันเป็นแว่นที่มีความบางเบาและเวลาใส่หูฟังก็จะไม่เจ็บหูอีกด้วยซึ่งเหมาะกับผมมากๆเลยผมเป็นคนที่ชอบอยู่หน้าจอคอมนานๆตัดต่อฟังเพลงดูหนังออกแบบบ้านนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกปวดตาได้แต่พอมีแว่นตัวนี้แล้วหายห่วงเลยนะครับก็เลยอยากจะแนะนำแว่นตัวนี้ให้ใช้กันนั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วบอกซีคราฟแนะนำมาก็จะได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาททันทีกับแว่นออฟตัสอ๋อเห็นแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราเล่นเอ่อ Build Battle แล้วกันนะครับ Build Battle เอาแบบเป็นห้านาทีก่อน Simple Simple แบบไว
จัดปะเดี๋ยวมาโชว์เดี๋ยวมาโชว์
ๆแน่ใจนะ
<laughs>
ทุกคนครับใครที่ได้ยินเสียงพี่ไว้ช่วยพิมพ์หนึ่งนะครับเดี๋ยวบางคนคิดว่าผมคุยคนเดียวไม่ใช่นะสวัสดีครับสวัสดีครับว่างแค่พี่ไว้เนี่ยเออเศร้าเลยเอาละโจทย์มานะครับเฮ้ย shark ผมว่า
เอาอะไรมิกเอาอะไร
shark จะอ่ะอ้าวไม่ได้
อ้าว
space คืออะไรอวกาศเหรอ
อย่า
โอ้ my god เอาละโจทย์ของเรานะครับอวกาศคือเมื่อวันก่อนนะได้เล่น Build Battle กับพี่ไวท์พี่บีนะครับก็บอกได้เลยว่าฝีมือพี่ไวท์นี่ใช้เล่นเลยนะ
พี่ขอที่หนึ่งได้ไหมมิกเกมนี้
เดี๋ยวจัดไปพี่ถ้าผ่านผมได้นะได้
เฮ้ยเกินบุยบุย
<laughs> เอาล่ะก่อนที่เราจะสร้างนะอวกาศเดี๋ยวผมจะต้องสร้างโลกกันก่อนโลกก็จะเป็นโลกสีเขียวเวลามันเร็วมากเลยผมว่าคงสร้างแบบเป็นลูกกลมๆไม่น่าได้อะผมว่าต้องสร้างแบบเป็นอารมณ์เป็น สองดี อะแต่ สองดี ที่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสร้างอะไรนะมันดูง่ายไปแต่ว่ามันก็จำเป็นอืมก็ทำหน่อยแล้วกันนะ
ใช่ ทำแค่พื้นเนี่ยตอนเนี้ย
เหมือนกันว่าแต่พิมพ์ว่า floor นะเปลี่ยนพื้น floor
มันเปลี่ยนพื้นได้ชั้นเดียวเหรอ
ใช่ได้ชั้นเดียวและชั้นนั้นจะเป็นชั้นที่เราไม่สามารถทุบได้ด้วยวางแล้ววางเลย
อ๋อเหรอนึกว่าชั้นรักเธอโอ้โหมุกต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยโอ้แต่เราไม่ได้เล่นกันเองนะหมายถึงมิกเล่นให้คนดูฟังอะไรอย่างงี้
เย้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเอาละมันจะต้องมียานอวกาศแน่นอนนะยานอวกาศเราจะเป็นยานแบบทรงเดิมนะเดี๋ยวจะได้เห็นคลิปที่จะลงในเร็วๆนี้นะครับ แอบ spoil นิดนึงสองนาทียานอวกาศ เฮ้ยจรวดผมทำน่ารักจังเฮ้ยได้อยู่นะจรวดจัดว่าแจมโอเคได้จรวดแล้วแล้วก็ grass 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 จะต้องใช้เป็นสีส้มแดงเหลือเวลาหนึ่งนาทีทำเสร็จแล้วจรวดเอ่อต่อไปต่อไปมันต้องมีดาวดาวเนี่ยมันทำยังไงโอ้มันปรับเวลากลางคืนได้ไหมเนี่ย ถ้าให้พิกเซลปรับได้นะแต่อันนี้มัน ไม่น่าจะได้ปะ เอ่อใส่ดาวหน่อยแล้วกันตึงเกินตึงเกิน รอดูได้เลยครับรอดูได้เลยครับใส่แค่นี้ก็พอแล้วกัน อ่ะต้องรีบเฮ้ย สวยเฮ้ยผมว่า
ไม่เสร็จ
เอ้แต่แต่แต่โครงสร้างนี่คือใช้ได้เลยเนี่ยนี่ของพี่ไวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยแต่สวยนะพระอาทิตย์ไม่ทันนะดิ <laughs> แต่อย่างน้อยมีโลกแล้วก็จรวดมันมีความเป็น space ยังไงพี่
มันนั่นดิ อะไรคือสเปซก่อนพระเจ้าเหรอ
อืม อารมณ์เหมือนคนอ๋อมันคือดวงไงดวงจันทร์ไงพี่พื้นอ่ะเป็นดวงจันทร์แล้วก็นักบินอวกาศอยู่บนดาวนั่นไง
โอ้โห
อ๋อ ล้ำลึก
โอ้
อันนี้ผมว่าน่าจะเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยโอ้อันนี้ผมรู้เลยว่าจะทำอะไร
โอ้ อันนี้แน่เลย
บัตละเยีย
อ๋อแต่ได้แค่ขา
ห้านาทีทำทันก็เวอร์แล้วต้อง macro นั่นน่ะ
หรือไม่ก็เป็นแค่ก้างๆอ่ะได้อยู่
เออต้องเป็นกลางๆตัวน้อยๆ ผมยังไม่เจอของพี่เลยนะ
ของพี่อยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยไอ้ความคิดดีอ่ะเอาโซลาร์เซลล์มาทำเป็นอะไรเงี้ยเอ้ยมันใช้ได้นะอันเนี้ย
เฮ้ ย ปีกปีก
เออเป็นปีกโอ้โหดูโลกทำไมโลกมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยของใครเนี่ย
<laughs> พี่เห็นว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ ผมไม่ขนาดความพยายามนะแต่เอ้ยมิวกระบาดเดี๋ยวกำลังชนโลก
<laughs>
พี่พี่วางซะแบบมันไม่กลมเลยนะพี่มันแบบบูบี้เลย
ฮะ <laughs> เอ๊ะ
ไอ้ แบบน่ารักน่ารัก
เฮ้ยสวยนะ
space สอง ดี จริงๆว่าอยากจะทำแบบพระอาทิตย์อะไรพวกนี้แต่ว่ามัวแต่เลือกบล็อกไงจริงๆมันจะมากกว่านี้
ถือว่าใช้เวลาได้คุ้มค่าหมดแล้วมั้ง
อ้าว
ที่หนึ่งคือโอ้โหห่างกันนิดเดียวเอง
อ้าว ไหนดูดิที่หนึ่งเป็นยังไงอ๋อ
What
ไม่เสร็จแต่อือหือ
อืม
อ่ะไอ้สักเกมสักเกมเอาล่ะได้อีกเกมหนึ่งอันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับมาไวไปไวหน่อยโทษทีนะพี่ยังไม่ทันได้กระดิกกันเล่นอะไรเลย
เร็วจริง
มาไวไปไวก็ใครที่อยากจะให้ผมเล่นต่ออีกก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมอ่ะ
เอ๊ะ
double time ไอ้ลองลองสร้างสองคนไหมพี่
เอาจริงเหรอ
ไหนลองลองดูดูดิว่าเป็นยังไง
อ่ะโอเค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 
มา เอาแบบ double time มาเลยเอาล่ะทีนี้เราจะมา
โอเค
ร่วมมือกันสร้างกันนะว่ามันจะเป็นยังไงผมว่าสิบนาทีแต่ประเด็นคือคนมันจะเฮ้ยคนเล่นเยอะอยู่
กี่นาทีเนี่ย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะโหเยอะอยู่เยอะอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยคนเล่นเยอะๆอย่างเงี้ยสนุกเอาละมาอ่ะโจทย์แล้วจะเอาโจทย์อะไรดีพี่เราสร้างไปเลยนะอืมเป็ดก็ได้นะเป็ดมันก็ง่ายดีนะ
เป็ดเหรอ <laughs> Robot โอ้โห
Robot โอเค เรามันจะต้องแบ่งสัดส่วนในการสร้างผมว่าพี่อ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมสร้างหุ่นยนต์เดี๋ยวพี่สร้างรอบๆนอกอะไรเงี้ยพี่อาจจะทำเป็นตึกหุ่นยนต์ที่มันกำลังแบบอะไรเงี้ย
ทำลายเมืองเหรอ
เออทำลายเมืองอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวก็อดซิลล่าอะไรเงี้ยแล้วสู้หุ่นยนต์อ่ะ
โอเคโอเค <laughs> เฮ้ยสร้างก็อดซิลล่านะ
คิดว่าไงหรือว่าพี่จะสร้างหุ่นยนต์แล้วผมสร้างก็อดซิลล่า
โอเค พี่สร้างก็อดซิลล่าก็ได้
จัดไปนะเปลี่ยนพื้นก่อนเอาละ
<laughs> ก็อดซิลล่า
เราจะมาสร้างหุ่นยนต์กับก็อดซิลล่าสู้กันนะบอกได้เลยว่าหุ่นยนต์ผมแข็งแกร่งแน่นอนนะแข็งแกร่งสู้ก็อดซิลล่าเดี๋ยวนะเราจะเอาหุ่นยนต์เอ่อทุกคนจะเน้นเท่หรือว่าเน้นตลกดีถ้าถ้าเราทำเท่เกินไปมันก็ดูแบบ
เครียดเลย ก็อดซิลล่า
มันเนิบเกินไปไงผมจะทำแบบไม่ต้องเหลี่ยมนะผมจะทำแบบโค้งๆอะไรเนี่ยสู้กันแบบเฉียงๆผมบอกเลยว่าอะไรที่มันเฉียงเนี่ยมันสู้ยากพี่จะเอาเฉียงวะหรือว่าเอาตรง
ไม่ตัวใหญ่ไปอะไร
เฮ้ยเอาเอาเอาตรงอ่ะหน้าตรงเนี่ยหุ่นยนต์เราหุ่นยนต์แบบมันกำลังเดินเลยคือผมเป็นคนสร้างอะไรที่แบบมันกำลังเดินนี่ยากมากนะ ก็อดซิลล่า
นะ
อ๋อก็อดซิลล่าแบบเป็นขนนะ ขนขน
ฮะอ่ะนะขอคิดก่อนนะเอ่อก็อดซิลล่าต้องยังไงนะ
มันมันจะมีบล็อกอันนั้นนะบล็อกที่มันเหมือนเกล็ดเกล็ดมังกรอ่ะ อ๋อแต่มันไม่มีสีดำนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเอ้ย ใช่ใช่ใช่
หุ่นยนต์ผมก็ค่อนข้างจะผอมบางหน่อยนะพี่จะสร้างใหญ่แค่ไหนก็จัดไปเลย
เอ่อ ก็อดซิลล่าตัวใหญ่กว่า
แต่เดี๋ยวว่าจะเดี๋ยวหลังๆนี่ผมว่าจะเริ่ม active การทำช่องอะไรให้มากขึ้นแล้วหรือแบบ พวกโซเชียลเพจ แล้วก็ short แล้วก็คลิปช่องก็จะทำให้มันผิดผิดปกติในเดือนหน้านะรอดูด้วยนะ
ไม่ ปกติเด้
<laughs> เดี๋ยวปกติผมไม่ลงช่องไง <laughs> ไม่ค่อยลงไง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวดูก็อดซิลล่าพี่ดิโอ้โห เฮ้ยมันได้อยู่มาเป็นโครงก่อนไงเนี่ยแหละเวลาเขาวาดรูปเขาก็ต้องทำเป็นโครงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ detail ไง
กลัวมันจะมาแต่โครง
หกหกนาทีมันทันอยู่
<laughs> มาแต่โครงนี่ตายเลยนะ
เฮ้ยแต่มันน่า
อ่า
มันน่านั่นน่าแข่งสร้างคู่ให้แบบมีพี่บีแล้วก็เต้อะไรเงี้ยมาให้ครบเลยเงี้ยโอ้มันจะเป็นยังไงนะหุ่นยนต์ผมก็ดูตลกพี่ไม่พอพอแล้วพี่พี่ผมยังไม่ได้ตัวเลยพี่เดี๋ยวหุ่นยนต์ผมโคตรขี้เหร่เลยพี่เนี่ยแหละผมผมเน้นตลกพี่ผมเน้นตลกผมไม่ได้เน้นเท่มันเป็น
อ่า <laughs> ขาพี่ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
มันเป็นหุ่นยนต์แบบหุ่นยนต์ของเล่นอ่ะที่อ่าเฉลยเลยหุ่นยนต์ของเล่นอ๋อเริ่มเริ่มเริ่มเท้าแล้วเริ่มมีเล็บเท้าด้วย
ส่งมันไม่เสร็จนะ
ตัดเล็บบ้างนะก็สิล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาละหุ่นยนต์มาเดี๋ยวใส่อาวุธด้วยเท่เท่เท่ชึบชึบชึบโอ้โหบอกเลยว่าเท่จัดพี่ผมกับพี่เนี่ยก็พอมัน อืมผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับหุ่นยนต์ของผมเลย โค
เฮ้ยอย่างพี่ก็ดีอย่างพี่ก็ดีอย่างพี่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ก็ต้องทำว่ะ เนี่ยใจเย็นมิกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ก็ซิล่าก็ซิล่าแล้วมันจะต้องพ่นไฟด้วยพี่
ถ้าพ่นนี่คือ <laughs> ถ้าพ่นนี่คือหัวมิกหายเลยนะ
<laughs>
<laughs> นี่แค่หน้านะ
ถ้ามีตึกจะแจ่มเลยนะเดี๋ยวผมต้องรีบสร้างหุ่นยนต์เดี๋ยวสร้างตึก
มิก เอาก้อนศิลาให้เสร็จก่อนตอนนี้ ดูทรงแล้วจะไม่เสร็จ กี่นาทีแล้วเนี่ย
สามนาทีพี่
โอ้ โหสามนาที
<laughs>
โครงยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวไปช่วยพี่เดี๋ยวไปช่วย แต่ก่อนช่วยผมก็ยังเป็นโครงมาพอนะพี่
แย่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวหุ่นยนต์จะใส่ไขลานข้างหลังด้วยใช่ใช่ใช่ใส่ไขลานข้างหลังชึบชึบไขไขลาน
อันนี้คืออะไรคือชนกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่
มือ
ต่อยกันแล้วพี่
มือพี่อันนิดเดียวเองมิก
อ๋อบึกบึนไว้ก่อนพี่
ไม่ ไม่มีสเปซให้พี่เลยเหรอ
พี่ทำไปเลยทำทับไปเลยพี่
โอ้โห
ทำแขนหักก็ได้พี่ไม่จำเป็นต้องนำเต็มตัวเลย
ตายแล้ว สเปซ โอ้โห ตายตาย
แขนขาดไปเลยก็ได้พี่ ผมเคยผมเคยได้โจทย์หนึ่งนะที่แบบให้สร้างปลาแต่ผมทำไม่ทันแล้วผมก็เลยใส่ส่วนข้างหลังเป็นก้างปลาเลยแบบมีแต่กระดูกอะ ประมาณนั้นนะ
โอ้ my god
สองนาทีสองนาที
นี่
พี่ผมว่า
ก็ซิลล่าพี่มันจะปาริโอแล้วนะ
เดี๋ยวผมตัดแขนผมก่อนดีไหมเนี่ย เอาเอาพี่พี่เน้นหัวก่อนผมนะพี่เน้นหัวก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวส่วน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนอื่นผมช่วยได้ส่วนอื่นผมช่วยได้
โอเค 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 แน่นหัวแน่นหัว
คือถ้าผมไปทำหัวผมว่ามันจะไม่เหมือนที่พี่คิดอะ ผมไม่รู้แล้วหัวก็ซิล่าเป็นยังไงอะ
เอาเร็วเร็วเร็วโอ้ยน้ำตาไหล
สองนาทีสองนาที
เออนะ
เรามา
สองทีเหรอเอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยเอ่อ
พี่ผมกับพี่ก็พอๆกันพี่ผมก็ลำหัวกันนะหัวผมแบนยังวะ เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มหน่อยสองนาที พี่ตอนนี้พี่นึกหน้าก็ซิล่าออกด้วยแบบว่าหน้าเป็นยังไง
นึกอยู่นึกอยู่
โอเคโอเค
หน้าแบบเวนอมอ่ะ
วีนอมอืมไอ้น่าจะได้
แต่ตอนนี้ อาจจะ อาจจะ แย่แล้ว
พี่มันต้องทันนะพี่ เราสร้างเราสร้างมานานขนาดนี้
อุ้ย ทิปละทิปละเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเออทุกคนครับตามันเป็นยังไงโอเคโอเคมีเสาอากาศด้วยเสาอากาศเสาอากาศ เสาอากาศเสาอากาศ เดี๋ยวต้องไปทำแขนให้พี่ไว้อีกโอเคเสร็จแล้วหุ่นยนต์อ่ะผมกำลังมาช่วยพี่เอ้ยก็ซิลล่าต้องมีหางเลยพี่พี่ขาดหาง เออ ขาดหางขาดหาง หนึ่งนาที
โหมิกจะทันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ขอหัวพอแล้วพี่หัวให้เสร็จ ขอแค่หัวเอ่อก็ซิลล่ามันต้องมีไอ้ไอ้เหลืองๆข้างหลังด้วย
โอเคโอเค
เป็นเขาเรียกว่าหนามๆข้างหลัง พี่ทำไมคอมัน <laughs> คอ
ฮะ
ทำไมคอมันมันบล็อกเดียวยืดออกมาเหมือนกันเดี๋ยวใส่คอให้มันหนาๆเลยคอมันจะ
มัน มันไม่ทันนะมันไม่ทัน
สิบเอ็ดวิพี่
มันหนึ่งมันหนึ่ง มันหนึ่ง มาเร็ว
ผมกำลังทำอยู่
มาเร็ว
พี่อาพี่
เร็ว มิก
เฮ้ยกำลังทำโอเคเฮ้ยผม
ไม่ได้แล้วมิก
โอเค เฮ้ยได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ยสวย
สวยอยู่สวยอยู่
สวยเฉยเลยอ่ะ
สวยสวยอยู่
เฮ้ย
โอ
รอดูรอ้ดู
เฮ้ยอันนี้ก็
อุ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะเอออันนี้ก็ดีอยู่นะ
ผมว่าทรงมัน
นี่สองคนสร้างอ่ะ
ใช่สองคนทรงเหมือนไอรอนแมนถ้าใส่สีแดงน้ำเงินน่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
พี่มันสวยก็จริงแต่เขาบอกว่า robot อันเนี้ยมัน อะไรนะไอหุ่นยนต์อะผมลืมชื่อแล้ว
อ่าอยู่ในการ์ตูนทอยใช่ไหมอ่าอะไรนั่นน่ะเออบัลเลเยีย
บัต บัตละเยียมันไม่ใช่หุ่นยนต์ อันนี้ผมให้แค่โอเคพอมันไม่มันไม่ตรงโจทย์นะ
ดูของคนอื่นแล้วของเราน่าจะเดือดอยู่นะ
เฮ้ยผมว่าของเราเดือด
ของเราน่าจะโหดอยู่แหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้เอากูดไป
ไม่คิดเลยว่าเราจะสร้างก็อดซิลล่าทัน
<laughs>
อย่างฮาเลย โอ้ยเหนื่อย โอ้ยพี่ชอบการที่เขาใช้บล็อกไม้จังเลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่บล็อกไม้รั้วไม้
ทำไม มันดูแบบมันเหมือนแบบเป็นอะไรแบบเป็นเหล็กที่มันค้ำมานะ
เหมือนเหมือนเป็นกรอบเออเหมือนเป็นกรอบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแบบ
นี่ สวย
เฮ้ยสวยเฉยอ่ะ
พี่
เฮ้ยสวยนะ
ใช่ใช่สวย
ถึงถึงแขนมันจะปอลิโอก็เถอะ
<laughs> แต่มันมองรวมๆจะได้
<laughs> มันโดนโจมตีมันโดนโจมตีมันเจ็บ
เออ นาบูบีรุนแรงอิมแพคเนี่ยโว้
โอ้ยเอ้ยคุ้นๆอ่ะที่หน้าเป็นหุ่นอะไรครึ่งหนึ่งปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน อ๋อไอ robot ใน Justice League อะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอไอนั่นน่ะแต่ไม่รู้ชื่อ
มันก็น่ารักนะ
ก็โอเคยเอากูดไปแล้วกันนะ
มันก็เราจะชนะไหม
น่าจะชนะหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะชนะนะตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครที่แบบโดดเด่นเลยแต่ว่าที่รู้ๆตอนเนี้ยแบบผมมองเลยว่าแบบถึงแม้เราจะแพ้แต่ว่าเนี่ยชนะคนดูเนี่ยคนดูแบบให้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 ชนะเลยเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม
ให้ความอนาถหรือเปล่าให้ความทุ่มเท
<laughs>
อุ้ยถือปืนด้วยแล้วถือแบบไม่ไม่ยิงปืนด้วยถือแค่ด้ามปืน
พิวพิว พิวพิว
<laughs>
ครับครับเอาหมดแล้ว
เอ้ยชนะ
เอ้ยชนะ โอ้
อยากเห็นไปดูดิขอดูภาพรวมหน่อย
เดือดเดือดโอ้โหพี่แล้วมองแบบเราไม่ได้บินได้แล้วมองข้างล่างโอ้โห
เฮ้ยสวยนะ
อลังการอ่ะ
ดูขาดูขาดิ
<laughs> ทำไมเล็บมันไปอยู่ข้างหลังพี่
<laughs> มันไม่ทันแล้ว
อ๋อพี่พี่กำลังสับสนว่าอะไรข้างหน้าข้างหลังหรือเปล่าหรือพี่พังเล็บตรงนั้นอ่ะ
ไม่ ไม่พี่อยากจะให้มันยันพื้นไง
อ๋อ
เออแต่มันไม่ทันมันไม่ทันแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ได้ได้อยู่ได้อยู่ Herobrine
ฮีโร่บาย
เออแล้วเราจะทำอะไรนอกจาก Herobrine พี่ใส่ story เอาเดี๋ยวผมสับทำ Herobrine
ขอยื่นมือได้ไหมเปิดวาร์ปอะไรเงี้ย
โอ้ยเท่เอาดิเอาดิ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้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 ยืดมืออารมณ์เหมือนอะไรนะหมอแปลกอะหมอแปลกอะ
อ่าอ่าอ่า
เออที่มันกำลังไล่ทำประตูวับ
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
ผมไม่รู้นะว่าผมจะทำ Herobrine สวยไหมนะแต่ว่าจะไม่ให้มันเหลี่ยมแล้วกันเอาแบบ คือมันเหลี่ยมแล้วมันดูแบบ
พี่ก็ไม่รู้นะว่า
มันเนิบไปอะ
โอเคโอเคเอามืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
เออตัวนี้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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่ตัวนี้
โอเคโอเคโอเค
เอาแบบประตูว่าแบบเป็นไฟแบบเอฟเฟกต์แบบแบบ
โอเคโอเคโอเค
มันนั่นน่ะเหมือน นั่นแหละหมอแปลกอ่ะเอาละอันนี้เออ
ขอล่างคนก่อน
เป็นเข่าซึ่งเข่าเดี๋ยวมันต้องโค้งสักหน่อย
ตรงนี้นะขอล่างขอล่างขอล่างก่อน
พี่พี่ใช้บล็อกอันเนี้ย นี่เนี่ยพี่ใช้บล็อกอันเนี้ยผสมกับอันนี้ก็สวยนะเอ้ยแล้วสร้างประตูวาร์ปแล้วก็มีปีศาจออกมาจากประตูโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่คือทำทันไหมโอ้โห
เอาเอาให้เสร็จก่อนนะ
ที่ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะทำสวยไปนะทำออกแนวให้มันดูแบบมุงมิงกระดิ่งแมวอืม
ทำไงมันถึงจะเหมือนว้าป่ะมิก
เนี่ยเหมือนอยู่พี่พี่แค่ใส่เอฟเฟกต์แบบรอบๆให้มันดูแบบนั่นอ่ะอาจจะเป็นกระจกก็ได้เอ้ยนั่นแหละสวยแล้วก็ค่อยใส่ detail แบบกระจกกระจายแบบ ไม่เรียบอะไรเงี้ยผมกำลังหาบล็อกที่มันเหมือนบล็อกครีมมันอยู่ไหนอะบล็อกครีมอะอ๋อนี่ไงอ่ะโค้งๆหน่อยผมว่ามันเรียบไปอ่ะโค้งๆหน่อยโค้งๆหน่อยเหมือนกำลังไล่คาถาเหมือนนารุโตะแต่ที่มันกำลังแบบ ใช้มือเนี่ยทำอะ
<laughs> นารุโตะ
เอ่อเอาแบบหัวกลมๆใหญ่ๆไปเลย ห้านาที ในการทำ Herobrine พี่ผมทำ Herobrine ไม่สวยเลยพี่
นั่นแหละ Herobrine เวอร์ชันมิกไง
โหมันหล่อเกินไปพี่เดี๋ยวดูทรงผมมันดิ
นี่ฉัน <laughs> กำลังทำอะไร
อ๋อรู้แล้วใส่ story ไปด้วยการเลือด <laughs> เลือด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 
เออดูหลอนๆหน่อย
Herobrine หรือซอมบี้เนี่ย จะทำแค่นั้นก็ได้แล้วที่เหลือพี่ทำเลือดตรงพื้นหรือว่าไม่ก็หลุมศพข้างๆให้มันดูแบบบรรยากาศแบบชวนร้อนๆหน่อยหลุมศพอะ
ต้องทำพื้นให้เป็นสีอื่นปะ
อืมมันดูสดใสไปใช่ใช่ใช่
สีอะไรสีดำเหรอ
อาจจะเป็นบล็อกเคอะไม่ก็ glowstone อะไอ้ไม่ใช่เขาเรียกว่า
อ๋อ
stone เขาเรียกว่าอะไร gravel เออ gravel อะ gravel แล้วพี่ก็ทำเอา stone มาทำเป็นหลุมศพที่เป็นแท่นอะสวย
อืม
แล้วก็วางขาวๆเดี๋ยวให้มันดูเหมือนกระดูก อ่าเดี๋ยวผมทำกระดูกโอ้ยหลุมศพปิ๋วเดียวพี่ <laughs> เอ๊ะทำใหญ่อีกทำใหญ่อีก ชึบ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 โอเค
มันวาร์ปยังเนี่ย
ไปได้แล้วเยอะอยู่
เวลาแล้วเหรอโอ้โห้
โอ เฮ้ยแต่สวยอยู่ แต่ว่าไอ้ขาวๆมันคืออะไรอ่ะ
หัวแหว่งนะมิก
ไหนพี่
หัวแหว่งวันนี้ เฮ้ยผมสวยอ่ะสีเนี้ย
มันสวยเกินคำว่าน่ากลัวพี่มันไม่น่ากลัวเลยทำยังไงให้มันน่ากลัวเนี่ย มันต้องมีออร่าอ๋อรอบๆไงเอฟเฟกต์พี่
<laughs> เออว่ะอือหือตาหลุดเลยเหรอ
อันนี้น่ากลัวจัง มันปรับกลางคืนไม่ได้นะ Hypixel หรือเปล่าผมไม่เคยเห็นใครปรับเลยนะ
โอ้โห
ปรับได้แค่ฟอร์ โอ้
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอะไรเป็นลาย ก็อดซิลล่าเลยพี่
<laughs> มีเกล็ด
<laughs> หัวหายไปไหนอะ
แต่ดายไม่โอ้โหหัวหายไม่ทันเหรอ
พี่มันน่าคิดแฮะถ้าได้โจทย์ Herobrine ผมอาจจะทำ Herobrine หัวหลุดแล้วแบบถืออยู่อะถือหัว
ถือหัวเหรอเออว่ะ
เออ สยองไงสยองสยองโอ้เนี่ยมันลูก Herobrine แล้วมีหนวดด้วยโอ้โหดูหน้าดูแขนสิเฮ้ย มันก็สวยดีนะมันก็โอเค Herobrine เสื้อม่วงนั่นมัน Herobrine เบะ โอ้ยนี่มันซูเปอร์ Herobrine มีผ้าคลุมด้วยก็ถือว่าไอเดียดีแต่เขาบอกให้ทำ Herobrine ก็เอาแดงไปอะวันนี้ได้เฮ้ยพี่ เราได้ที่หนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช
อ๋อ่ โอเค
จบได้สวยจบได้สวยโอเคนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนั่นเองถ้าเกิดใครอยากให้ผมอยากเล่น Build Battle ต่ออีกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกไงบ้างก็คอมเมนต์กันด้วยกันด้วยก็บอกกันแล้วกันกันเดี๋ยวไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้ก็โอเคก็ขอบคุณที่ไว้ที่มาเล่นด้วยกันนะครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับไปละ บาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย